Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำคลิป random ให้เพื่อนๆเล่นกันนะ ในหัวข้อ ในหัวใจของเขานะคะ ยังหลงเหลือความรักความผูกพันกับคุณอยู่บ้างหรือไม่ เราลองมาเช็คกันดูนะคะ เช็คพลังงานกันดูนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตดูพลังงานของเขาในตอนนี้ก่อนเนาะ เขาทำอะไรอยู่ดีกว่า ขอเช็คพลังงานเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ เขาทำอะไรอยู่คะ ดูเขานิดนึงเขาเป็นยังไงตอนนี้ 6 เหรียญนะคะ เหมือนกำลังต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง 10 เหรียญเรื่องการเงินนะคะ มีการเงินมาเกี่ยวข้องนะ 7 เหรียญ 8 ไม้เท้า คิงถือไม้เท้า งานกับเงินเหมือนตอนนี้เขากำลังพยายาม ไพ่1เหรียญนะคะ 8 เหรียญ มีแต่ไพ่เหรียญนั้นเลย Judgment นะ Hangman เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เดท ตอนนี้ถามว่าเขาเป็นยังไงกำลังทำอะไรอยู่หรือเขาเจอกับอะไรอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขากำลังมีปัญหาเรื่องเงิน ตอนแรกดูเหมือนว่ามันมาค่อนข้างที่จะโอเคนะ แต่เผอิญมาเจอ Hangman กับ Death นั่นหมายความว่าคนคนนี้กำลังต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน เพราะไพ่6เหรียญใบนี้เป็นไพ่ของการเหมือนยกผ้าสีแดงเห็นไหมคะ อยู่เกาะกลางทะเลอะไรประมาณนี้ เหมือนเขากำลังต้องการความช่วยเหลือจากใครบางคนหรือเขากำลังพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์การเงินของเขา เหมือนเขาต้องใช้เงินเยอะหรือเขามีพันธะภาระความรับผิดชอบนะคะ เรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องครอบครัว หรือแม้แต่กระทั่งการดูแลเอาใจใส่คนใดๆก็ตามนะคะ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบรวมถึงในเรื่องของการงานการทำธุรกิจการลงทุน ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะกำลังประสบปัญหาที่การเงินเขามันมีปัญหาหยุดชะงักหยุดนิ่งไพ่ Judgment กับไพ่ Hangman มาแต่เขากำลังพยายามรดน้ำพรวนดินเห็นไหมคะ พลังงานเขาเหมือนกำลังโฟกัสเรื่องของการงานการเงินมากๆ กำลังโฟกัสในเรื่องของการพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขานะคะ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นไปในรูปแบบที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลานี้ตัวเขากำลังจะพาตัวเองหรือพาทีมงานหรือพาธุรกิจนำพาครอบครัวหรืออะไรก็ตามที่เขาต้องรับผิดชอบอะก้าวเดินไปข้างหน้า เขากำลังเริ่มต้น บางคนกำลังเริ่มต้นใช้เงินเยอะใช้ในการลงทุนก็ได้ หรือใช้เกี่ยวกับพันธภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของครอบครัวของงานบางอย่าง นะคะ มีไพ่เดทมานั่นหมายความว่า เขากำลังจะแก้ไขหรือกำลังจะเริ่มต้นอะไรที่เขากำลังเจอปัญหา เขากำลังแก้ไขได้ นะคะ ที่ผ่านมาโอเค เขาค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตยิบตาเลยนะ พลังงานหลักๆตอนนี้เขาไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตแก้ไขสถานการณ์ชีวิตเขาอยู่ นะคะ ซึ่งอาจจะมีคุณเข้าไปอยู่ในตรงนั้นด้วยก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันเหมือนเขากำลังพยายามที่จะ หาเงินทำงานอย่างหนักเลยเพื่อที่จะมาดูแลคุณดูแลลูกดูแลครอบครัว อยากที่จะทำให้มันดีกว่าเดิม หรืออยากที่จะ ทำอะไรให้มันเป็นในรูปแบบที่แก้ไขได้ หรือทำให้มันประสบความสำเร็จเร็วๆอ่ะกำลังอยู่ในจุดของการก่อร่างสร้างตัว นะคะ บางคนมีคุณไปมีอะไรเขาเรียกว่านะ คุณเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจหรืออิทธิพลในการที่ทำให้เขาอยากที่จะทำให้มันสำเร็จเร็วๆด้วยซ้ำ นี่คือพลังงานของเขา หรือไม่เขาก็กำลังต้องการ ความช่วยเหลือบางอย่าง เกี่ยวกับการงานการเงิน นะคะ จากคุณหรือจากใครก็ตามที่เขา น่าจะมีใครบางคนเข้ามาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เขาแล้วแหละ เพราะสถานการณ์อยู่ในจุดที่ เขากำลังพยายามแก้ไข แต่แก้ไขได้แล้ว ในบางเรื่อง นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ รดน้ำพรวนดิน เหมือนเขามีอะไรหลายๆอย่างที่เขาจะต้องจัดการ manage ในชีวิตเขาให้ดี นะคะ นี่ก็คือพลังงานของเขานะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า <coughs> เดี๋ยวก็ขอดูพลังงานตัวคุณหน่อยละกันเนาะ เพื่อความแน่ใจว่าพลังงานนี้คือพลังงานคุณหรือไม่ ขอดูพลังงานคุณหน่อยละกัน พลังงานคุณตอนนี้เป็นยังไงอยู่บ้างคะ ที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ The Sun นะ Queen ถือไม้เท้า สี่ดาบ Nine of Wands นะคะ The World Empress นะ ติดมานะคะ สองดาบ แล้วก็สามดาบนะคะ ห้าไม้เท้า ห้าดาบ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือดาบ พลังงานคุณตอนนี้เหมือนคุณเริ่มที่จะพยายามแบบ เคลียร์ energy ตัวเองมากๆเลย ให้ไปโฟกัสในเรื่องของอย่างอื่นอะ เรื่องความสุขในตัวเองในส่วนตัวหรือเรื่องงาน เรื่องลูก เรื่องเต้า เรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในจุดที่ คอย support ดูแลช่วยเหลือ คนอื่นๆ หรือบางคนเป็นแม่คนเป็นพ่อคนที่ต้องดูแลรับผิดชอบลูกเต้านะคะ หรือคนรอบข้างมากมายไปหมดนะคะ หมายถึงเป็นคนในครอบครัวก็ได้ หรือเป็นลูกน้องก็ได้ หรือเป็นบริวารบุตรบริวารก็ได้ สถานการณ์ตรงนี้ตัวคุณเองพยายามที่จะปล่อยวางกับสถานการณ์ที่มันย่ำแย่อะไรหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ พยายามอยู่กับตัวเอง พยายามที่จะฮีลตัวเอง พยายามที่จะทิ้งอดีตอะไรที่มันเป็นเรื่องราวทำให้คุณเสียใจ 3 ดาบขยาย 4 ดาบ คุณพยายามนิ่งกับสถานการณ์นั้นถึงแม้ว่า พลังงานนะคะ ก็รู้สึกว่ามีบุคคลที่ 3 เข้ามา ในความสัมพันธ์หรือในชีวิตคุณหรือ เข้ามาเป็นตัวแปรในความรักของคุณก็เป็นได้ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาเกิดขึ้นในบางคู่บางคน แต่แน่นอนตัวคุณสามารถ manage จัดการได้เป็นอย่างดีคือพยายามที่จะปล่อยวางกับสิ่งเหล่านั้นแล้วพยายามที่จะพาตัวเองไปโฟกัสจุดอื่นๆเรื่องอื่นๆด้านอื่นๆในชีวิตที่สำคัญกว่า เหมือนชีวิตคุณต้องสู้อยู่ตลอดเวลา Nine of Wands นะคะเหมือนชีวิตคุณต้องลุยต้องบากบั่นฝ่าฟันนะคะเจอปัญหาอะไรมามากมายแต่คุณก็พยายามที่จะพาตัวเองพาครอบครัวหรือพาธุรกิจหรือพยายามขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า คุณอยากมีความสุข คุณอยากก่อเกิดความสำเร็จ ตัวคุณเองพยายามออกมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship ตัวคุณเองพยายามที่จะโฟกัสทั้งๆที่บางครั้งคุณก็ตัดสินใจลำบาก นะคะสองดาบเนี่ย สองดาบคือการตัดสินใจที่บางครั้งเกิดความสับสนลังเลในตัวเองแต่คุณก็พยายามที่จะเดินหน้า นะคะแล้วคุณพยายามที่จะ ละทิ้งอะไรก็ตามที่เข้ามาสร้างปัญหาในชีวิตคุณ คุณพยายามอยู่ในโลกของคุณพยายามที่จะอยู่กับตัวเองอยู่กับลูกอยู่กับครอบครัวอยู่กับธุรกิจอยู่กับงานอยู่กับคนที่เขาหวังดีกับคุณ คุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่ชอบแบบ ช่วยเหลือผู้อื่น The Empress น่ะ คุณเป็นคนที่รักสัตว์คุณเป็นคนที่เหมือนกับ รักทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณยิ่งถ้าเกิดคนคนนั้นดีกับคุณคุณจะดีกับเขามากๆ แต่แค่บางครั้งคุณเป็นคนที่เสมือนกับปิดทองหลังพระทำดีแล้วไม่ค่อยได้ดีไม่ว่าจะกับคนที่คุณรักหรือจะกับคนรอบข้างคุณก็ตาม เลยทำให้บางครั้งคุณอยากที่จะ ใช้ชีวิตแบบ ผ่อนคลายอยากจะอยู่กับตัวเองไม่อยากยึดติดกับอะไรแล้วอยากจะปลดปล่อยไม่อยากยื้อไม่อยากรั้งไม่อยากที่จะไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็ตาม คุณเหนื่อยกับการยื้อแย่ง คุณเหนื่อยกับการที่จะต้องพยายามทำตัวเองให้แบบอดทนกับปัญหาทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณแบกรับภาระ ทั้งความรู้สึกทั้งภาระในเรื่องของการเงินการงานความรับผิดชอบในทุกๆด้าน แต่โชคดีที่คุณเป็นคนที่มี mindset ดีคุณปล่อยวางอะไรได้ในตอนนี้ นะคะเหมือนคุณกำลังพยายามใช้สติ การตัดสินใจอะไรทุกอย่างนะคะเหมือนคุณพยายามใช้วุฒิภาวะใช้เหตุและผลในการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง ซึ่งนั่นเป็นข้อดีของคุณ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า คนคนนั้นเขายังหลงเหลือความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่บ้างไหม ยังหลงเหลือความผูกพันอะไรให้กับคุณบ้างหรือเปล่า สามดาบมาเหมือนเดิมนะคะ Devil หนึ่งถ้วย คิงถือไม้เท้า คิงถือถ้วย 9เหรียญนะคะ 6ดาบนะ 3ไม้เท้าค่ะ 10เหรียญนะ 7เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ 5เหรียญ ถามว่าเขายังหลงเหลือความรักความผูกพันให้คุณบ้างไหม เขายังหลงเหลือค่ะ นะคะ คือไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณมันจะเจอในเรื่องของตัวแปรที่3จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เชิงซ้อน จะเป็นในเรื่องของการเงิน จะเป็นในเรื่องของการงาน จะเป็นในเรื่องของพันธภาระ ลูกติดครอบครัวเก่า หรือพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูงการงานการเงินใดๆก็ตามนะ คนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างรวมถึงตัวคุณน่ะ แต่เขาก็ยังอยากที่จะจูงมือคุณจับมือฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันเห็นไหมคะ เขายังอยากที่จะประคับประคอง เขารู้ว่า สถานการณ์ตอนนี้โอเค มันอาจจะมี อิทธิพลจากสิ่งรอบข้างหลายๆอย่าง ที่เป็นเหมือนกับ ตัวแปรทำให้คุณกับเขาเจออุปสรรคบ้าง เจอปัญหาบ้าง นะคะ เจอความทุกข์บ้างสุขบ้าง แต่เชื่อไหมเขายังคงมีความรักมีความต้องการที่จะพาคุณน่ะ ไปสู่ความสำเร็จ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์ เขายังอยากดูแลคุณ เขายังอยาก support คุณ เขายังอยากรดน้ำพรวนดินในความสัมพันธ์นี้ และเขายังอยากที่จะเดินร่วมทางไปกับคุณ เห็นไหมคะ ไพ่ลงเรือลำเดียวกัน แล้วก็ไพ่สามไม้เท้า คือเขามีเป้าหมาย เขายอมที่จะให้คุณน่ะ นั่งรถนั่งอะไรเนี่ย เหมือนสกีอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เขายอมที่จะแบกทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะไม่ให้คุณต้องเหนื่อยต้องลำบากกับเขา แต่เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ ให้คุณมีความสุขที่สุด เขาอยากทำให้คุณมีรอยยิ้ม เขาอยากทำให้คุณมีเสียงหัวเราะ เขาอยากทำให้คุณสมบูรณ์แบบ นะคะ เขายังรักคุณถึงแม้ว่า ความรักระหว่างคุณกับเขามันจะมีปัญหาบ้างก็เถอะ บางคนมีปัญหาเรื่องการเงิน ตอนนี้นะคะ บางคนต้องแบบ มีเข้ามากระทบอะไรหลายๆเรื่องอะ เห็นไหมคะ มันเป็นพลังงานของแบบการที่เขายังคง หาทางออก กำลังแก้ไข กำลังหาวิธีการที่จะมาแก้ไขยังไงถึงจะดีที่สุด มันเป็นช่วงภาวะฉุกเฉินน่ะ มันเป็นช่วงภาวะที่เขากำลัง ถ้าเปรียบเสมือนกับชุดก็ชุดพยาบาลหรือหมออะไรประมาณนี้เนาะ เขากำลังหาตัวยาหรือหาวิธีการที่จะมาแก้ไขทำยังไงให้ความสัมพันธ์คุณกับเขา มันดีดังเดิมไม่ต้องมีตัวแปรอื่นๆมาเป็นอุปสรรค คือเขายังคง หลงเหลืออยู่แน่นอนความรักความผูกพันความสุข ไม่งั้นเขาจะไม่เครียดขนาดนี้ค่ะ ไม่งั้นเขาจะไม่หาทางที่จะทำยังไงถึงจะรดน้ำพรวนดินทำยังไงถึงจะพาคุณไปเจอกับความสุข ที่ดีกว่าปัจจุบันและในอดีต นะคะ คนคนนี้ยังไม่เคยลืม แล้วก็คุณยังคงมีความสำคัญยังคงมีความเขาเรียกนะมีอิทธิพลกับชีวิตเขามากๆด้วย แต่เพียงแค่ เขากำลังจัดการ หาวิธีการแก้ไขในสิ่งที่ ทั้งคุณและเขาปวดหัวกันอยู่ในตอนนี้ นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วเขาจะแก้ไขได้ไหม เขาจะแก้ไขปัญหาที่เกิดอยู่ในตอนนี้ได้ไหมคะ The Fool นะคะ Wheel of Fortune นะ ไพ่ สี่ดาบ Hermit นะคะ Queen ถือถ้วยค่ะ Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญ King ถือดาบ หนึ่งไม้เท้านะคะ Chariot นะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Justice ไพ่แห่งความยุติธรรม จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความยุติธรรมอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ก๊อฟคิดว่า เขาจะพยายามนะ แก้ไขให้ดีขึ้น แต่ต้องรอเวลาต้องรอ perfect timing นะคะ ตอนนี้เหมือนเขาไม่เหลืออะไรเลยอะ่ะ คุณดูสิ บางคนเขามีปัญหาเรื่องการเงินด้วย บางคนขาดสภาพคล่องทางการเงิน หรือบางคนเหมือนเขาชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้วอะ่ะ เขาต้องพยายามสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ สร้างการเงิน สร้างความสุข สร้างความรัก สร้างการงาน สร้างความรู้สึกดีๆ ขึ้นมาใหม่ ทุกๆอย่างมีอิทธิพลกับเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักความรู้สึกหรือตัวแปรบุคคลที่3ความถูกใจไม่ถูกต้อง นะคะ การเงินก็เป็นปัญหาในคู่ของคุณเช่นกันนะ รวมถึงบุคคลที่3รวมถึงระยะทางรวมถึงความแตกต่าง นะคะ ที่ตอนนี้เหมือนคุณดูนะ เหมือนกับคนที่เปรียบเสมือนกับหมดกระเป๋าอะนะคะ ก็เหมือนกับทุกอย่าง มันหมด แต่มันกำลังจะก่อเกิดขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรู้สึกหรืออะไรก็ตามแต่ ที่มันจบไปแล้วมันสูญสิ้นไปแล้ว หรือความรู้สึกคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ดูหมดใจดูหมด passion กับคุณแต่เปล่าเลย ที่ผ่านมาอาจจะใช่แต่ตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะ ก่อเกิดขึ้นมาใหม่กำลังที่จะสู้กำลังที่จะฮึด แต่เป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองเช่นกัน เหมือนคุณทั้งคู่ต่างคนต่างต้องพักอะ พักก่อนช่วงนี้พักเบรกก่อน เยียวยาตัวเองก่อน healing ตัวเองก่อน ฟื้นฟูสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจต่างคนต่างต้องฟื้นฟู นะคะ เมื่อมีพลังกายพลังใจพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะต่อสู้ คิดว่าคนคนนี้จะไขว้ ทำให้ทุกอย่างมันยุติธรรมที่สุดสำหรับคุณและทุกๆฝ่าย เขาจะทำให้ทุกอย่างถูกต้องที่สุด Justice เห็นไหมคะ ที่ผ่านมาน่ะ คุณรู้สึกว่ามันมีความไม่เท่าเทียม มันมีความเหลื่อมล้ำกันในความสัมพันธ์รักเราไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทำผิดกับคุณมาตลอด คุณต้องการเรียกร้องความยุติธรรม คุณจะได้ค่ะ แต่ต้องรอเวลา Hermit กับสี่ดาบ คือเขายังนิ่ง เพราะเขาต้องการที่จะแบบฟื้นฟูตัวเองก่อนในหลาย ๆ อย่าง เหมือนคนที่ทดท้อ ท้อถอย หมดแรงพลัง หมดกำลังกายกำลังใจ แต่เมื่อเขาดีขึ้น ฮีลตัวเองได้ เขาจะมาลุยแล้วค่ะ Chariot แล้วเขาจะมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาด้วยอะ เป็นเป้าหมายในอนาคตของเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขายังหลงเหลือทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ แต่แค่ปัญหามันยังมีอยู่ที่เขาต้องแก้ไขแค่นั้นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟมาขอดูไพ่แนะนำ <coughs> ความสัมพันธ์คุณทั้งคู่ ความรักของคุณทั้งคู่นิดหนึ่งแล้วกัน ก๊อฟจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการแนะนำคุณว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง Self Care นะคะ ก็คือเหมือนกับการดูแลตัวเองอะนะคะแป๊บนึงนะ Welcome the new นะคะ Welcome the new นะ Forgiveness Healing from the past นี่ไง คุณทั้งคู่ต้อง heal กันก่อนน่ะ ต้องมีช่วงเวลาที่แบบต่างคนต่างเยียวยาอะไรที่มันเป็น toxic ในอดีตของกันและกันนะเนาะ ในเส้นทางความรักของคุณน่ะ ที่เหมือนกับเจออะไรมาแล้วเขาเรียกว่านะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวก๊อฟใช้สำรับนี้อีกสำรับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้รู้สึกแย่ต่อกันน่ะนะคะ คุณต่างคนต่างต้องฮีลให้เวลาซึ่งกันและกัน แล้วดูแลตัวเอง ดูแลใจ ดูแลสุขภาพกาย พร้อมที่จะต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณทั้งคู่ ในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เดี๋ยวมันจะก่อเกิดอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามาแน่นอน ขอให้คุณดูแลตัวเองมากๆนะคะ ดูแลใจ ดูแลกาย ดูแลสุขภาพจิตนะคะ Self care คือการดูแลตัวเองอะเนาะ การรักตัวเองนั่นแหละนะคะ พร้อมที่จะเปิดรับกับอะไรใหม่ๆ ต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา ให้อดีตเป็นบทเรียนและให้อภัยให้กับเขาเรียกนะ ให้กับอดีตที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ เยียวยาดูแลรักษาตัวเองจากเรื่องราวในอดีตให้ได้ที่คุณทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ มาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ นี่มาเหมือนกันเลยค่ะ คล้ายกันเลยเห็นไหม You are healing นะคะ คุณจะต้อง heal ตัวเองให้ได้ ทั้งคุณและเขา ไพ่ใบนี้นะคะ Breathe deeply นะคะ คือความหมายของไพ่ใบนี้จริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของการแบบ เขาเรียกว่าการสูดลมหายใจลึกๆอะแต่ถ้าก๊อฟจะแปลเป็นในลักษณะของแบบ การแสดงออกหรือการกระทำก็คือพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติ พาตัวเองไปอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มันดี พาตัวเองไปฮีล พาตัวเองไปสูดอากาศบริสุทธิ์อะหรือเวลาที่เรารู้สึกโกรธ หรือเวลาที่เรารู้สึกแย่ๆ ให้เราแบบสูดลมหายใจลึกๆ เหมือนพุทโธ พุทโธ พุทโธ เพื่อที่จะปล่อยวางอะไรในอดีตอะ ไพ่ใบนี้ confidence นะคะ และใบสุดท้าย <coughs> wish fulfill นะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ก็พออ่านออกเขียนได้แปลได้นิดหน่อย แต่ว่าถ้า หลักการพูดอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามันเป็นการดูดวงเราก็จะ ต้องใช้บางทีไพ่ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอังกฤษอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็อาจจะ แต่ความหมายก็จะแปลเป็นตามภาพหน้าไพ่ไปด้วยเลยละกันนะคะ คือจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของการสมปรารถนา ใบนี้นะ ก็จะบอกว่าสิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำสิ่งที่ไพ่แนะนำ คุณจะต้องฮีลตัวเอง คุณจะต้องดูแลตัวเองให้เป็นอย่างดี ดูแลใจ ดูแลกาย ดูแลจิตใจ สภาพสุขภาพจิต สุขภาพกาย healing เน้นในเรื่องของการ healing คือการเยียวยา การรักษาแผลใจ การรักษาอะไรที่คุณรู้สึกเจ็บปวดฝังใจมาจากในอดีตอะนะคะ คุณอย่าไปยึดติด คุณอย่าไปซีเรียส คุณต้องให้อภัยกับสิ่งเหล่านั้น มันถึงจะก่อเกิดกับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณได้ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เพราะถ้าคุณยังไปยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ กับความเจ็บปวดเดิมๆ แน่นอนว่าการกลับมาของคุณกับเขา มันจะยิ่งดึงดูดกันกลับมายาก หรือดึงดูดกันกลับมาแก้ไขทำอะไรกันยาก หรือแม้แต่กระทั่งการอยู่ในชีวิตของกันและกันในปัจจุบันเนี้ย ถ้าคุณยังยึดติดยึดมั่นถือมั่นมีความเป็นอัตตาตัวตนไม่ยอมทิ้งอดีต นะคะ ความสัมพันธ์คุณมันก็จะจบแบบเดิม มันก็จะเป็นแบบเดิม มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณ welcome the new ได้แล้ว ก็คือต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยการที่คุณจะต้องให้อภัยกับสิ่งต่างๆ แล้วก็ฮีลตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติ สูดลมหายใจลึกๆ หรือสูดอากาศบริสุทธิ์อะ ให้ผ่อนคลาย ล้างจักระ ล้างจิต ล้างใจ confidence ก็คือความมั่นอกมั่นใจอะคุณจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ดึงความมั่นใจออกมา แต่ต้องเป็นความมั่นใจในทางที่ถูกนะ อย่ามั่นใจแบบมีอีโก้ไม่เอา มั่นใจว่าฉันต้องทำได้ มั่นใจว่าฉันต้องให้อภัยได้ มั่นใจว่าฉันจะต้องทิ้งสิ่งเก่าๆในอดีตที่มันทำให้ความสัมพันธ์คุณมันแย่ลง หรือทำให้ชีวิตคุณมันดำดิ่งลงให้ได้อะ แล้วมันจะก่อเกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำ <coughs> นะคะ ทีนี้มาดู ไพ่ข้อความกัน เขาอยากบอกอะไรนะคะ คุณคือโลกทั้งใบนะ ฉันเป็นห่วงคุณมาก ถ้าฉันเปลี่ยนไปคุณจะรับได้ไหม ฉันหลงรักคุณตั้งแต่แรกพบ คุณคือเหตุผลเดียวที่ฉันจะยอมสู้และอดทนนะคะ ติดมานะ เราควรเปิดใจคุยกัน ไม่เห็นหน้าได้ยินเสียงก็ยังดีแล้ว อุปสรรคขวากหนามไม่สามารถกั้นความรักเราได้นะคะ รักล้นใจ ขออีก3ประโยคแล้วกันเนาะ คุณมาเติมเต็มหัวใจฉัน ฉันอยากกอดคุณและติดมา ฉันรักและซื่อสัตย์กับคุณเสมอ อีกใบหนึ่งหล่นมาเอาเลยละกันนะ อยากให้มีปาฏิหาริย์ และนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ขอวางอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าวางไม่พอ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ คือจริงๆแล้วคนคนนี้เขาก็ยังรักคุณนะ แต่บางสิ่งบางอย่างคุณต้องเปิดใจคุยกันน่ะ เพราะถ้าไม่เปิดใจคุยกันแน่นอนความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะยังเป็นแบบเดิม มันก็จะยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณยังมีความเป็นอัตตาตัวตนกันอยู่อะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ ทำตามคำแนะนำของไพ่ที่เขาเปิดแนะนำคุณไปนะ ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องหรือเป็นค่าครูให้ก๊อฟนะคะ สามารถกดรูปหัวใจใต้คลิปได้ที่มีคำว่า thanks หรือคำว่าขอบคุณได้ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ